เลิกงานแล้วครับ กลับบ้านไปนอนได้ กะดึกคืนแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ กับบรรยากาศอุณหภูมิติดลบสี่องศา หนาวแห้งหนาวแห้งดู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 ฮอดบ้านแล้วครับผม โอ้หนาวแห้ง โอ้ย หนาวหนาวหนาวบ่ไหวบ่ไหวเข้าบ้านดีกว่า โอ้ยเปิดฮีเตอร์ก่อนละครับผม โอ้ย โอ้ยโอ้ย หนาวหนาวหนาว โอ้ยหนาวแห้ง สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซังชาแนลกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับกลับมาพบกับบรรยากาศหลังเลิกงานผมพี่น้องอาทิตย์นี้ก็เข้ากาเนาะ เป็นกะเฮ็ดงานมื้อแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมพี่น้องอาทิตย์นี้ก็เข้ากะดึกนะครับผมกะ อู้หนาวกับบรรยากาศที่ว่าย่างหนาวเลยพี่น้องเย็นบักคักนะครับผม อู้บ่ไหวเดี๋ยวต้องขางมือขางตีนซะก่อนครับพี่น้องบ่ไหวบ่ไหวครับอีหลีครับผมเนาะ เย็นเงี้ยวๆออกเลยนะครับผมเดี๋ยวเขาให้นายยุ่นกินกินข้าวนำกันเนาะ อุณหภูมิเท่าไหร่เนี่ยพี่น้อง ลบสี่ได้หรอครับว่าตอนนี้ลบสองนะครับผม ลดลงมาแล้วอย่าลบสองแล้วนะครับผม บางหันลบสี่อยู่ตอนนี้ลบลบสององศานี่ครับผม อุณหภูมิพี่น้อง หนาวนะครับผมช่วงนี้หนาวหนาวก็ว่างไอ้ว่างปีใหม่อีกนะครับผม เฮ้ยหนาว เย็นเย็นค่าอีหลีไปสิมาญี่ปุ่นช่วงนี้นะอู้ ลำบากอยู่เด้อครับผมจะบอกให้เอ้านั่นไหนเราก็ฝากกันไม่ได้ครับผมน้ำพริกกากหมูม่อนซังนะครับผมพี่น้องผู้ใดอยากซิมผู้ใดอยากไปอุดหนุนกันกะถ้าเขาไปสั่งซื้อตามที่ผมขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับผมปะไปนี่ก็ได้เวลาพิษมากินทำกันแล้วพี่น้องมื้อนี้ผมที่เสนอเมนูอันนี้นะครับผม มื้อนี้สิ ป่นกบแซ่บๆครับผมพี่น้องนี่มีกบน้อยสองตัวแต่โดนแล้วนะครับผมเอาออกมาละลายไว้วางจะไปเฮ็ดงานเมื่อวานนี้ครับผมแล้วก็มาข้าวเหนียวไว้อยู่โอ้ข้าวเหนียวจนหั่นเบิดละ สิป่นกบแล้วก็สิลวกผักกะหล่ำแล้วก็ลวกผักกาดนะครับผมผักกาดซื้อมาเตซุปเปอร์ยามะนะครับผม มีผักกาดอยู่นี่ครับผมพี่น้อง มีผักกาดอีกต้นสามสี่ต้นแล้วก็ผักกะหล่ำนี่ครับผม นี่ครับผมสิลวกผักกาดผักกะหล่ำนะครับผมพี่น้อง กินกับป่นกบแซ่บๆนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับผมไป ไปเบิ่งบรรยากาศในการเฮ็ดมาอยู่มากินกันครับผมตามสไตล์ครัวม่อนซังครับผม เชียงแวบเรียบร้อยครับผมพี่น้อง ป่นกบลวกผักครับผมนี่เบ้ยวะ เบิ่งแล้วครับผมเยอะๆเลยเบิ่งป่นกบพุ่นพี่น้องอือหือ ลวกผักครับบัดเนี่ยเบ้ยวะเมนูหลังเลิกงานมื้อนี้แหมสุดยอดอีหลีมากินข้าวง่ายนำกันครับผมบัดนี้เนี่ยมื้อนี้เด้อมาเด้อเออ มาครับผม กินข้าวงานนำกันพี่น้องมื้อน่ะ ป่นกบแซ่บๆข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยครับ นึ่งใหม่ๆเลยล่ะมื้อนะครับผม ลวกผักพร้อม ฉลองเฮ็ดงานมื้อแรกนะครับผม ของปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะพี่น้อง เบิ่งเด้อคุยสู่เบิ่งครับผม อืมว่าอู้น้ำลายแตกครับ อื้อหือ ปึ๊บ อื้อหือ ลวกผัก เข้ากันบักคักอำลำเลย อืม ครับผม ไม่ต้องจำคุยเอาเลยครับ อืมแบบ อืม กระดูกแตกโปะเลยพี่น้อง หนาวครับผม อือหือ เข้ากันฮ้อน ควันหุยหุยอยู่ <laughs> จะเป็นคักเลย อืมครับ พี่น้อง อืมว่ะ อือหือ ลูกโดดครับ อืม ว้ายลวกผักเนาะมันก็เข้ากันบักคักแล้วครับผม อืม คุยปนเนาะ อืม ก็ ชินฮอดบ้านเลยครับ ฮ้อน สดกันนะว่ะ อืม เข้าก็ติดมือ ปื๊ดว่ะ อืมครับผม อืม โอ้ย ขาดแต่บักแคนพี่น้อง ก็มีบักแคนนิ้วได้การเลยนะ อืมว่ะ เงินรอกันไปซื้อไว้อีกอยู่นะครับผม อืม อืม โดดครับ หมกม่วงน้อยมากินกับนี่ว้าครับอย่างนี้พี่น้อง บักม่วงน้อยบักขามน้อยจังซี่ครับผมมากินกับนะเบ้ยย่างคักเลย กับโมงก็ เก้าโมงครึ่งแล้วครับ ไปหลับฟ้านอน แมลงก็สู้งานตัวคือเก่าหั่นแหละครับผม อืมบักคำบักไงบักคำนะ อืม อืม คำต่อสวด งูขักเลยพี่น้อง หนาวครับผม ก็ผิงไฟไปพร้อม อากาศเย็นมื้อน่ะ โอ้เข้าก็ติดมือแล้ว อืมมาเบิ่งกระดูกกระดูกมัน อืม กระดูกอ่อนมันพี่น้อง แซ่บเด้อ อืม โอ้ย สดป่นกบ <laughs> อืม โอ้คักพี่น้อง อิ่มครับผม กินได้น้อยเดียวคราวเดียวนึง ข้าวเหนียวนี่มันแนวเดียวได้พี่น้องมันอิ่มอ่ะ บ่เคยกินข้าวเจ้าเลยข้าวเจ้ากินได้หลายหลายเลยกินข้าวเหนียวนี่กินเมื่อกี้คำแน่นท้องกินเรื่อยเลยเดี๋ยวนี้นะ ครับผม อืม อืม อู้ว่ะ ย่างแซ่บพี่น้อง นี่ในโคกกระยาอีกนะครับผม ห่อไปกินโรงงานพร้อมมื้อแลง กบสองตัว กินได้จะข้าว กินได้สามคาบ ตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนไปเฮ็ดงานแล้วก็ตอนพักเบรกเที่ยงคืนอีกนะครับผม คุ้มค่าบักคัก โอ้ ป้าบอกพริกอย่างมาเผ็ดแท้หูวิ่งเลยวะ ว้าย ปีของเขานี่ไปความกันครับ บ่ซั่นจกบ่เซาเที่ยนี่นะพี่น้อง อู้ ป้าอย่างแซ่บครับผม อืม กระดูกอ่อนมันแซ่บด้วยกบอ่ะ ลวกผักเนาะมันก็เข้าท่าแล้วครับผม อืม เดี๋ยวพี่น้อง เป็นคลิปง่ายๆสไตล์บ้านๆนะครับผม เลิกงานมากับเพชรอายุเมื่อกี้จังซี่แหละครับ อยากที่ไปท้ายอย่างเนาะ การใช้ชีวิตนะครับผมครั้งในชีวิต บันทึกไว้ให้มันได้หลายที่สุดนะครับผม อืม อือหือ โอ้ยยำจากบัวบัว อืม โอ้ว่ะ โอ้คักเลย อืม อือหือ โอ้ เอาการอยู่พี่น้องคักอยู่นะครับผม โอ้เผ็ด เออ อู้ เรียบร้อยแล้วพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ได้ ปื๊ดว่าแซ่บคักอยู่นะครับผมโดนๆกินเที่ยพี่น้องเมนูคิดฮอดบ้านอีกรอบเมนูนี้ก็เลยนะครับผมปื๊ดว่า คิดฮอดบรรยากาศอยู่ทุ่งนาคิดฮอดบรรยากาศอยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะป่นกบยามมื้อเช้าเนาะป่นกบอ่อมกบขั่วหนูเนาะบื้อยามนี้เนาะ คักอีหลีเด้อคันอยู่บ้านเฮานะครับผม เออว่าเราก็คิดฮอดบ้าน <laughs> โอ้ โอ้มื้อนี้ก็เฮ็ดงานมื้อแรกเนาะพี่น้องก็ บ่อยอยากนอนนี่เป็นตาตายครับอีหลีมื้อมื้อเนี่ยครับผมเมื่อคืนนี่พี่น้องว่างตีเดี๋ยวว่า ตีสามตีสี่เนี่ยพี่น้องปื๊ดมื่นตาก็บ่ขึ้นนะครับผมเฮ็ดงานมื้อแรกอะเอาการอยู่นะครับผมมื้อนี้ก็สิฟ้าวหลับแต่เว้นอยู่ดอก ก็สิบ่ฮู้แม่แต่เว้นอีกบ่บุเนี่ย เมื่อวานนี้ตื่นตั้งแต่สี่โมงแลงพุ่นนะครับผมพี่น้องโอ้ยเห็นดอกว่านอนก็บ่หลับบ่ทันได้หันดอกก็เลยตื่นมาถ่ายคลิปก็น่าสนุกว่าเมื่อวานนี้นะครับผม แม่นอยู่แล้วยามตื่นมามันหูแจ้งตาใสอยู่ยามไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้องโอ้ มื่นตาก็สิบ่ขึ้นครับผมย่างงานอยู่ก็ได้นะโอ้ ทรมานหลายกะดึกนะพี่น้องเมียเพลียนะครับผมบ่คือกะเช้าเด้ กะเช้านี่มันห้าวโด่งๆอยู่เด้ครับผมกะดึกนี่เอือดอาดเอือดอาดเอือดอาดอยู่นะครับผม เดือนนี้ผมน่าจะได้โอน้อยนะครับผมเพราะว่า <coughs> เขาตัดรอบไม่นะเดือนเดือนสามเดือนมีนานะครับผมพี่น้องหลังจากเดือนมีนาไปเพื่อละผมก็จะได้โอไลน์นะครับผมตั้งแต่เดือนมกรากุมภาไปหามีนานี่กะยังจะได้ โอ ที น้อยอยู่นะครับผมพี่น้องหลังจากพุ่นไปก็จะได้ โอ ที หลายนะครับผม แต่ถ้ามารอลุ้นนำกันว่าปีนี้มันสิเป็นจังไดงานมันสิหลายบ่หรือจังไดนะครับผมก็ ยังไม่ได้ถามหัวหน้ายังไม่ได้คุยกับหัวหน้าที่เบิ่งเที่ยนะครับผมแต่ว่ามันก็ต้องอยู่กะเช้าพุ่นล่ะมันมันถึงจะได้ถามเขานะครับเพราะว่าหัวหน้าผมนี่ เราสิเข้ากะเช้าตลอดนะครับผมพี่น้องเพราะว่าแผนกผมเนี่ยกะดึกมันบ่บ่มีหัวหน้านะครับผมพี่น้องกะเบิ่งเบิ่งกันเองเอาก็มีแต่คนไทยกับคนฟิลิปปินส์นะครับผม ก็สบายเลยล่ะบ่มีหัวหน้ามันก็สบายอย่างนึงนะครับผมพี่น้องเขาบ่ได้มาจู้จี้จุกจิกเฮานะครับผมเฮาเฮ็ดงานได้ยอดเราก็นั่งพักผ่อนนะครับผมพี่น้องก็เร่งเอาแล้วก็ไอ้ของก็มาหานั่งพักผ่อนเอาก็แล้วแต่สไตล์คนเฮามันบ่คือกันเนาะบางหม้องมันก็บ่คือกันพร้อมนะครับพี่น้อง บางหม้องไปถือพวกหัวหน้าไปว่าโหดๆจัดๆเคร่งครัดแน่ก็สิโอ้ลำบากใจแน่อยู่นะครับผมพี่น้องเฮ็ดงานแปดชั่วโมงก็ซ้ำมียี่สิบสี่ชั่วโมงพุ่นล่ะ เดี๋ยวเบิ่งแต่เวลาแล้วนะครับผมก็ได้เฮ็ดงานแล้วบ่ม่วนเนาะครับผมพี่น้องก็ถ้าไปเจอมองไปว่าเฮ็ดงานแล้วเออหัวหน้าดีเพื่อนร่วมงานดีเนาะโอ้ยเฮ็ดงานแปดชั่วโมงมื้อนึงนี่คราวเดียวนะครับผมพี่น้องอีหลีนะครับผม จังผมมาแรกๆกันโอ้ยบ่เป็นตาอยู่แท้ว่ะคือฮ้อนแท้ซั่นจังซี่เนาะ เดี๋ยวเบิ่งแต่นาฬิกาเดี๋ยวเบิ่งแต่นาฬิกาอยู่จังซี่ล่ะพี่น้องโอ้จะแม่นนานฮอดห้าโมงเนาะซั่นดอกว่านะครับผมก็ยังว่าล่ะนะครับผมได้มาแล้วครับผมพี่น้องเป็นจังไดก็สู้เอานะครับผม อย่างน้อยๆบางม่องมันก็ดีกว่าอยู่บ้านเฮาอยู่นะครับผมพี่น้องถามว่าเสียมา สองแสน สามแสน นี่คุ้มค่าบ่นะครับผมถ้ามองระยะสั้นบ่คุ้มนะครับผมพี่น้องถ้าเรามองไปว่าระยะยาวนะครับผมเบิดสัญญาแล้วสอบต่อสอบต่อสอบต่อสิมันจะได้เป็นสิบปีนี่ก็คือว่าคุ้มอยู่นะครับผมพี่น้องมันก็แล้วมันก็แล้วแต่มองแล้วแต่ดวงวาสนาเฮามันบ่คือกันนะครับผมพี่น้องเสียเงินมาซ้ำกันอยู่แต่ว่าพอมาเฮ็ดงานแล้วเฮาบ่ได้เงินเดือนซ้ำกันนะครับผมแต่ละหม่องแต่ละบ่อนนี่เงินเดือนก็แตกต่างกันแล้วก็หักค่านั่นค่านี่ก็แตกต่างกันพร้อมนะครับผมแล้วก็ค่าใช้จ่ายค่าครองชีพมันก็แต่ละจังหวัดมันก็สิบ่สิบ่เท่ากันนะครับผมพี่น้องอยู่ที่ว่าพี่น้องสิไปตกจังหวัดใดไปตกงานอีหยังนะครับผมคันคิดว่าสิมาแล้วนะครับผมใจหนักแน่นนะครับผมพี่น้องเล่นเงินถึกแน่กะเออกะสิว่าจังได๋ล่ะเนาะมันก็สิลำบากแน่อยู่ <laughs> เนาะครับผมก็จังว่าเราเว้าให้ฟังซื่อๆนะครับผมพี่น้องที่ผมเว้าก็เว้าให้ฟังซื่อจังได๋แล้วก็พี่น้องก็ตัดสินใจเอานะครับผมก็ เว้าให้ฟังพอได้เป็นแนวทางพอได้เป็นข้อคิดก่อนที่ตัดก่อนที่สิตัดสินใจนะครับผมพี่น้องพอคันถ้ามันบ่ได้ฟังคันถ้าบ่รู้เรื่องราวอีหยังมาก่อน ถ้าเรามาเจอปัญหาแล้วเราสิเสียใจทีหลังนะครับผมก็คือว่าเฮ็ดคลิปออกไปนี่ก็คือว่าเว้าให้ฟังซื่อๆนะครับผมที่ผมเว้าไปนี่มันก็เป็นเรื่องจริงทั้งนั้นเลยนะครับผมพี่น้องเป็นข้อเป็นข้อเท็จจริงทั้งเบิดเลยนะครับผมสิ่งที่ผมเคยเจอมาที่ผมเว้าออกไปในคลิปนี่คือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมบ่ได้มีการ อุปโลกโปโป้ขึ้นนะครับผมพี่น้องเอาสละนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะขอจบไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องจะขอตัวไปหาล้างถ้วยล้างบวงอาบน้ำอาบท่านอนสักก่อนนะครับผมมื้อแลงก็สู้งานต่อนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ที่ขอฝากนะไม่เด้อน้ำพริกกากหมูม่อนสั่งนะครับผมพี่น้องผู้ใดอยากอุดหนุนกันผู้ใดอยากเอาไปซิมกะถ้าเข้าไปสั่งซื้อตามที่ผมขึ้นไว้ให้นั่นแหละนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมนำแน่นะครับผู้ใดสงสัยอย่างอยากถามอย่างก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับผมหรือว่าจะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนอนหลับฝันดีสุขสุขคนครับสวัสดีครับ เฮ้ยน่ากินผมไหมเฮ็ดเทนึงกินได้สามคาบสี่คาบพี่น้อง จะเป็นคุ้มค่าครับคุณข้าวเหนียวอย่าเต็มกล้องเนาะ มื้อแรงละซวยมันได้คักนี่เนาะ